ผมนายแพทย์สันธา ศรีสุภาพ จากคลินิก Inspire IVF วันนี้ก็มี เอ่อ เรื่องที่จะมาเล่าให้ท่านผู้สนใจได้ฟัง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ หลายท่านที่ติดต่อเข้ามาที่คลินิกสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของบริการหลายอย่างของทางคลินิก ทางทีมงานเราก็พยายามรีบที่จะติดต่อกลับหรือว่า ตอบข้อซักถามที่ท่านสนใจอยู่นะครับ วันนี้ก็มีคำถามมาจากคุณช่อ คุณช่อสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำ ไอ ยู ไอ ว่าจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ก็ ไอ ยู ไอ เนี่ย มีอยู่สี่อย่างที่จะต้องเตรียมตัวเพื่อจะทำให้พร้อมสำหรับการรักษา และก็ทำให้ โอกาสสำเร็จจากการทำ ยู ไอ ก็จะสูงขึ้น อย่างแรกก็คือ ความสมบูรณ์ของตัวอสุจิ อย่างที่สองก็คือความสมบูรณ์ของรังไข่ อย่างที่สาม เส้นทางที่ตัวอสุจิจะต้องเดินทางไปเพื่อไปถึงไข่ ส่วนนี้ก็คือบริเวณของปีกมดลูก จะต้องไม่มีการตีบหรือมีการตัน ส่วนที่สี่ก็คือตัวมดลูกเอง ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ ตัวอ่อนจะมีการฝังตัว และก็จะทำให้การตั้งครรภ์ จะ จนกระทั่งครบกำหนดจะอยู่ในส่วนตัวมดลูก ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดกันในแต่ละปัจจัยที่ทำให้พร้อมสำหรับการทำ ไอ ยู ไอ อันดับแรกก็คือความสมบูรณ์ของตัวอสุจิ อันนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมารับการตรวจนะครับ เราไม่สามารถที่จะประเมินความสมบูรณ์ของอสุจิจากรูปร่างสุขภาพของสามีเราได้ นะครับ บ่อยครั้งที่เราพบว่ามันไม่ไปด้วยกัน ก็คือสามีสมบูรณ์ดีแข็งแรงดีออกกำลังกายวิ่งวันละสิบกิโล สิบห้ากิโล แต่เวลามาตรวจตัวอสุจิแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลตรงกันข้ามก็ได้นะครับ อันนี้เราก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจไว้ซะก่อน เพราะว่าถ้าอสุจิไม่สมบูรณ์พอนะครับ การทำ ไอ ยู ไอ โอกาสสำเร็จจะน้อยมากนะครับ เพราะว่าตัวอสุจิเนี่ยเวลาทำ ไอ ยู ไอ อสุจิยังต้องใช้ความแข็งแรงและความสมบูรณ์ของตัวเอง ในการที่จะเดินทางไปหาไข่และก็ทำการปฏิสนธิกับตัวไข่ อย่างที่สอง เรื่องความสมบูรณ์ของรังไข่ ความสมบูรณ์ของรังไข่เนี่ย เวลาหมอที่ดูแลจะประเมินนะครับ อันดับแรกก็คือดูเรื่องของประจำเดือน นะครับ ว่ามีความสม่ำเสมอดีไหม อันดับที่สองเนี่ยก็จะมีการตรวจนะครับ อาจจะเป็นการตรวจเลือดหรือการตรวจอุลตราซาวด์เบื้องต้น นะครับ เพื่อที่จะให้ประเมินความสมบูรณ์ได้ว่ารังไข่เราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ในผู้หญิงที่รังไข่สมบูรณ์ดีเนี่ย เวลาทำ ไอ ยู ไอ ถ้าสเปิร์มปกตินะครับ โอกาสสำเร็จก็จะค่อนข้างสูง แต่ถ้ารังไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยโอกาสสำเร็จจากการทำ ไอ ยู ไอ ก็จะน้อยลง อันที่สาม ก็คือการตรวจดูบริเวณปีกมดลูกนะครับ เพราะ ไอ ยู ไอ เนี่ยเวลาหมอฉีดเชื้อเนี่ยจะใส่เชื้อเข้าไปได้ไกลที่สุดเนี่ยก็คือในตัวมดลูกเอง ในขณะที่ไข่เนี่ยเวลาตกไข่จะตกอยู่นอกมดลูก เพราะฉะนั้นตัวอสุจิเนี่ยจะต้องเดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะไปปฏิสนธิกับไข่ได้ เส้นทางที่สำคัญก็คือบริเวณปีกมดลูกนะครับ นี่จะทำไงเราถึงจะรู้ว่าปีกมดลูกเราปกติหรือเปล่า ก็มีอยู่วิธีเดียวเวลานี้ก็คือการไปฉีดสี แต่นี้ต้องทำที่โรงพยาบาล ตามคลินิกเนี่ยจะ เอ่อไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ในการตรวจในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพราะว่าถ้าปีกมดลูกมีการตีบหรือการตัน การทำ ไอ ยู ไอ ไม่มีทางสำเร็จเลยครับ เพราะอสุจิไม่สามารถเดินทางไปหาไข่ได้ ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือในตัวมดลูก ตัวมดลูกเนี่ยนะครับจะต้องมีความสมบูรณ์เพื่อที่จะรองรับการฝังตัว และก็พยุงการตั้งครรภ์ไปจนกระทั่งครบกำหนด ซึ่งปกติแล้วในการตรวจเรื่องของปีกมดลูกเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลบางส่วนของตัวมดลูกมาด้วยนะครับ เพราะว่าการฉีดสีเนี่ยจะตรวจดูทั้งตัวมดลูก และก็ตัวปีกมดลูกนะครับ โดยสรุปเนี่ย ปัจจัยสี่ข้อนะครับ ยังไงก็จดไว้ ถึงจะพร้อมนะครับสำหรับการเข้ามารักษาด้วย ไอ ยู ไอ และก็จะทำให้โอกาสในการทำแอร์ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คืออันดับแรกอสุจิต้องมีความสมบูรณ์ อันดับที่สองรังไข่ต้องมีความสมบูรณ์ อันดับที่สามเส้นทางการเดินทางของตัวอสุจิก็คือบริเวณปีกมดลูก รวมถึงจุดสุดท้ายก็คือในตัวมดลูกเนี่ยจะต้องมีความสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำว่าควรจะได้รับการตรวจทั้งหมดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยจึงจะมาพิจารณา ว่าจะทำ ไอ ยู ไอ นะครับ นะครับสำหรับประเด็นนี้ถ้ายังมีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมานะครับที่ทางคลินิกได้ หรือถ้ามีประเด็นอื่นๆนะครับ หรืออยากจะเข้ามาคุยกับหมอ หรืออยากจะคุยผ่านซูม ทางเราก็ยินดีนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกให้ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ